เป็นกระเทยจำไว้ต้องแต่งหญิง หน้าเหมือนลิงหุ่นไม่สวยควยเท่าแขน เป็นกระเทยมึงอย่าเสือกไปแอ๊บแมนควยเท่าแขนต้องแต่งหีกินผู้ชายค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวเพชรราวดีปัญญาวชิรกุล ชื่อเล่นชื่อน้องจงอางครางซ่อแจ้งหมอลำเสียงวิหกเมียงหัวหน้านกพงศกรผู้เข้าประกวดหมายเลข14ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่ดิฉันประกวดไม่ได้อยากได้รางวัลที่1รางวัลที่2ดิฉันก็ไม่ได้อยากต้องการมองรางวัลที่3ดิฉันก็ไม่ปรารถนาส่วนสิ่งที่ดิฉันปรารถนาคือรางวัลจากขวัญใจแม่ๆทุกๆคนค่ะ เป็นยังไงพี่น้องนะคะเปลี่ยนแล้วเป็นชุดราตรีค่ะรอบชุดราตรีรอบชุดไทยชุดอีสานไปแล้วนะคะรอบนี้เป็นรอบชุดราตรีเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูก็แล้วกันนะคะจากห้องเหงาสาวโสดห้อง3เหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวจะไปดูกันว่านางงามต่างๆนะคะสวยขนาดไหนนะคะอันนี้คืออาหารของดิฉันค่ะกล้วยนวลค่ะกล้วยนวลเอากล้วยนวลเหน็บนมไว้นะคะพี่น้องเดี๋ยวจะไปกินหลังเวทีนะคะไปดูกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เรามาเจอนางงามหมายเลขสุดท้ายค่ะในชุดราตายนะคะ
ป้ายเบอร์กูไปใส่ละ
หมายเลข18ค่ะสายไปเบอร์เสียไปใส่บันนี้
นั่นแล้ว
นางงามหมายเลข18เอานั่นเอาโฟมเขียนเอาตัวโฟมแม่จานโฟมกลมๆแม่ใหญ่ๆแม่
มันอยู่ในห้องนี่แหละแต่ว่า
นางงามหมายเลข18เธอมาในชุดลาตายสีเลือดหมูค่ะ
คือสุดพร้อมโล่งๆบ่
อุ้ยชุดถ้ากุยไก่ค่ะ
กุยพร้อมค่ะ
ไอ้กุยซื้อๆแต่บ่ไก่ค่ะพี่น้อง
เทิงกุยเทิงไก่
ไปเอาป้ายมาใส่ ไปสิป้าพี่น้อง
เดี๋ยวดูให้เนาะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่านางงามของเรานะคะชุดราตรีสวยขนาดไหนนะคะแต่ละคนแต่ละคนนะคะ
ครับผม วันนี้ไม่ได้ลดราคา แน่ว่า
นะคะอันนี้พิธีกรสาวหน้าเหมือน พิธีกรสาวหน้าเหมือนเต้าหู้
แล้วก็แถมดีโซฟด้วยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ซื้อดีโซฟ1ก้อนราคา290 บาท
กินยังละแม่งุงุบอยู่นั่น
ไปอีก2ก้อน
พิธีกรสาวหน้าเหมือนเต้าหู้เต้าหู้คุณเจตุนเขียงหมูค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้เท่านั้นครับถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ครับแทนความคิดหอดคิดถึงจากลูกหลานเสียงวิหก
นี่ เอา
ในพี่น้องในมือนี้ถือว่าโปรนี้
อันนี้คือใครคะ
มีแค่วันนี้วันเดียว
ใช่ครับผมแล้วก็ต้องบอกว่ามีจำนวน
นะครับ
ยืนหน่อยค่ะยืนทำความสวยให้ดูหน่อยค่ะ
จำกัดเพียง 200 เซตเท่านั้นครับแฟนๆครับ
200เซตเท่านั้นนะครับพี่น้องครับเอากดเลยนะฮะแต่ว่าตาม
สวยมาก ตั้งแต่หัวจรดเท้าค่ะ น้องแฟร์ชวันวิทย์ค่ะโอ้น้องแฟร์สโรชา
ถ้าแฟนๆพร้อมแล้ว 200 คน 200เซตนะฮะ หากต้องการมากกว่า1เซตสอเสือ1เท่ากับ2 เท่ากับ3เท่ากับ4 เพราะฉะนั้น
นะคะ บ่ มันนั่นคือหมอลำโพด
รหัสคือสอเสือ 1 ครับผม
เอียนี้น้องแดนนี่ค่ะเธอมาในชุดสีชมพูนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สอเสือหนึ่งครับอยากได้จำนวนเท่าไหร่เท่ากับหนึ่งเท่ากับสองเท่ากับสามเท่ากับสี่มาได้เลยในเซตนี้นะครับ
มาในชุดสีชมพูค่ะ ด้านนี้ค่ะด้านนี้ค่ะ
ใช่ครับราคา 290 บาทรับไป3ก้อนแบบจุกๆครับผม
สามก้อนครับค่าจะส่ง50 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ
แมนครับพี่น้อง
น้องยูเรียค่ะน้องยูเรียเอาหัวเข้ามาขาวค่ะแท้
รีบมาครับรีบมาไปหน้าเวทีสามารถซื้อได้นะครับหน้าเวทีนะครับไม่มีค่าจัดส่งนะครับ
อันนี้ใครคะ
สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ
น้องโยวาโยวาเลเซียค่ะอุ้ยความสวยของเธอ
มากันเลยพออีแม่ผู้ใดนาแลครับใครหน้าแร่นะครับสามารถใช้ดีโซฟของเราได้เลยนะครับ
นะคะ
เอาผู้สีบอลโล
อันนี้ใครคะ ป้า
ไม่ได้นาแลได้บอลโล
ติโท มาอัศจรรย์แท้
สำหรับดีโซฟครับแฟนๆนะฮะแฟนๆท่านไหนเคยใช้จะรู้ว่าดีมากนะครับผมแล้วเราไม่ได้มาจัดโปรโมชั่นแบบนี้บ่อยๆครับพี่น้องครับ
ป้า ดพี่น้องมึงเนี่ยพุ่น ป้าด
สบู่ธรรมชาติน้ำผึ้งทองคำผสมทองคำแท้
เธอมาในชุดสีฟ้า ลาตี ใส่นอนไม่ได้นอนค่ะเธอคือนางฟ้านะคะ
ผสม 9.90 99% ครับโดยสบู่กลีเซอรีนครับ
นี่อันนี้ใครคะ
1 ก้อน
น้องน้ำหนึ่งหนึ่งธิดาค่ะ
100 กรัมครับผมต่อ 1 ml ต่อ และที่สำคัญครับเป็นสบู่ความยืดความ
สวยจรดเท้าค่ะตั้งแต่หัวจรดเท้า
นุ่มครับช่วยในเรื่องของผิวฝ้ากระจุดด่างดำเป็นอย่างดีครับ
อันนี้ใครอะคะ น้องมินค่ะน้องมินค่ะ
ใช้ผลิตผลดีๆคือเงิน 100% ครับแฟนๆครับ
โอ้สวยงามมากค่ะ
ครับพี่น้องอาจจะเคยเห็นบอสต่ำเพื่อนในเบื้องแล้วนะครับ
สะออนพี่น้องค่ะ
ถือให้พี่น้องเบื้องหลายเทียแล้วนะครับห้องที่โอ้ยพี่น้องกินหอมนะครับเรื่องดีหลายนะพี่น้องครับสนใจนะครับผม
อันนี้ใครคะ น้องโซดาค่ะพี่น้องขาเบอร์ 2 โอ้ยนางงามสวยหัวจรดเท้าเลย
290 บาทเดียวเท่านั้น
อันนี้ใครคะ
ซื้อหนึ่งแถมสองให้พี่น้องในมือนี้
ใช่ครับก็คือปกติแล้วเนี่ยดีโกโก้แล้วก็ดีกาแฟเนี่ยซื้อ2แถม1 แต่ว่าดีโซฟก็คือจัดโปรโมชั่นแบบยิ่งใหญ่เหมือนกันนะฮะซื้อ1แถม
น้องเรนูค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวยงามมากค่ะ
แถมสองนะครับผม
2นะฮะ สลับกันไปครับแฟนๆครับ
เอาพี่น้องกดมาครับกดมาเลย
3กล่องนะฮะกดรหัสก
นางงามรอขึ้นเวที
11ครับสำหรับแฟนๆที่เข้ามา
อันนี้ใครคะ
สำหรับดีโซฟซื้อ 1แถม2ครับราคา290
น้องบีบีค่ะ
บาทครับ
อะไร
สิได้เบิ่งแล้วสิได้ตัดสินแล้วนะครับผมว่าผู้ใดสิได้ที่หนึ่งผู้ใดสิได้รับ
ค่ะ
อันนี้ใครคะป้า
มงกุฎมือนี้นะครับผมเชิญพิธีกรขึ้นบนเวทีด้วยนะ
ตัว คุณน่ะ
เอาเรียนเชิญค่ะ
ครับ
สะออนพี่น้องสวยจรดเท้า
บอสต้องบอลแล้วก็น้องยูกิลงไปพักผ่อนค่ะ
เขียวเขียวนี่ใครคะ
พี่น้องคะเข้าเรื่องมาตัดตอนไม่อยากเล่าอย่างไร
เขียวเขียวนี่ใครคะ
น้องไอคิวไอลาดาค่
เพราะว่าเมื่อนี้มีล่ำสิ่งจากอุดรธานี
ไอคิวไอลาดา
ะ
และล่ำสิ่งอันดับหนึ่งนะครับเวทีมวยฝั่งอีสานพร้อมกับน้อง
ค่ะ ไอคิวไอลาดาลิ้นรัวค่ะ
ตัวเต็งค่ะเต็งเอี่ยว
พิมพิลาเป็นแม่ผู้ทองจากอุดรธานีนะคะ
ตัวเต็งเอี่ยวเต็งเอี่ยวตำหนึ่งค่ะ อันนี้ใครคะ
นะ ก็เท่าจีเรียนเชิญแม่เท่านะคะที่มาสานต่อความคือเก่าที่ตอนนอกเมื่อ
อันนี้ใครคะ นางเอกสาวร้านป้าเจ๋ว น้องแด้วไก่ตัวโลค่ะ
นี้ ขา
คุณอ่ะ
ฮะ
เพราะเป็นแต่ยางลงไปฟังสายเวทีเลย
เป็นยังค่ะ
อันนี้ใครคะ
เอียงก่อน
อันนี้ใครคะนี่
แม่อ่อนสติ
น้องแป้งเอลเด้งค่ะ
เขาเรียก
นะคะ
มอง
นี่นักเมาแห่งประเทศไทยเขายังขาเนี่ย
อันนี้ใครคะ
แล้วเธอ
แนะนางฟ้า
มึงจีเว้าหรือบ่เว้ามึงจีเว้าหรือบ่เว้า
ที่ไม่พอได้ทองด้วยอิจฉา
เอ้ย
น่ารักมากนี่แหละที่เรียกว่า
น้องพีระดาหมาแดกแฟบค่ะ
ใจที่ดี ย่อมมีสิ่งดีๆ
คุณน่ะ
ค่ะ
ตอบแทนแน
พี่โน้ค่ะ
่ ครับ
ที่เรื่องมาเลยขอให้
สวยอยู่แต่บ่คู่ควรกับมึง
ท่านผู้ทรงเกียรติในค่ำคืนนี้ค่ะ
ครับ
บอสโน้ตจากหมอลำเสียงวิหคจะสวัสดีนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
นะครับบอสตั้มผู้บริหารหมอลำเสียงวิหคค่ะพี่น้องสวัสดีกันได้นาง20 ขวบ
พี่น้องทางไลฟ์สดก็กดหัวใจรัวๆ
ฮะ
บอสโน้ตจาก
ไม่มองจะงงมาก
หมอลำเสียงวิหคผู้บริหารหนุ่มครับผม
ครับ
อบค่ะสะดอกค่าเรือไป ครูเบลอลังการโชว์ผู้อยู่เบื้องหลังในการโชว์ทุกๆไลฟ์ทุกๆการแสดงโชว์ครับครูเบล
อันนี้ใครคะ โนโตอดิศรค่ะเศร้าโศกโศกากรเดี๋ยว
โอ้โห
มาจากหนองคายด้วยนี่
เศร้าโศกโศกากรละ
คนต่อไป
ลูกสาวฝั่งไฟพญานาค
คนต่อไปคนต่อคนต่อไป
อาโมตี
บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ
คนต่อไปน้องบอมเบย์อัยราพรเกิดเพชร
อ่ะ
รองอันดับหนึ่งมิส มิโมซาควีนไทยแลนด์2018บ้านขอสายพี่น้อง
น้องบอมเบย์คนต่อไป
คนสุดท้ายครับพี่โบณัฐวรรณมนต์สวรรค์จากหมอลำเสียงที่6ครับอาจารย์ครับ
นางเอกโบสาวสวย
นี่คือกรรมการผู้ร่วมตัดสินในคำคืนนี้ครับพี่น้องครับ
แมนล่ะครับนี่คือกรรมการผู้ร่วมตัดสินจะชี้ขาดว่าใครคือนางงามชุดเขาเรียกอะไรนะ
ชุดไทยค่ะ
ชุดไทยไทยเที่ยว
ค่ะ
สะอ่อนหน้างามแต่ละแม่พี่น้องเอ้ย
อีสานใช่ค่ะครับแต่ตอนนี้เป็นชุดราตรีนะครับเชิญ
ราตรี ราตรีสวัสดิ์
ท่านพบกับสาวงามทั้ง18หมายเลข
หมายเลขหนึ่งค่ะนางสาวเรนู
ไปแล้ว
นักตาคลีค่ะ
นางสาวเรนูที่มากับชุดราตรี
อาจารย์ขอดนตรีหน่อยค่ะดนตรีแบบว่าอ๋อ
มากับชุดราตรีที่นอนแต่ไม่ได้นอน ยังไงไม่เข้าใจ ชุดราตรี ดนตรีทำไมเศร้าจังเลย
เอา ขาดอีกคนนึงค่ะ
นางงามหมายเลขหนึ่งเกิดเมื่อวันที่
ถือสาว แม่
20 ตุลาคม
โอ้ย เป็นมาก
2530
เขาพิบออกมันคนละอย่าง
ชาตะ มรณะ
ไอ้
เอาบอก
คนละอย่าง
เอาสิ
เนี่ย นางงามหมายเลขสองนางสาวสกาวใจ
เออ
ยินดีรำหรือว่าน้องโซดาค่ะ รอบชุดราตรีครับอาจารย์ครับ
สะอ่อนนะพี่น้องเนาะ
น้องโซดาสาวงามจากจังหวัดสุรินทร์
นางงามหาย นางงามหายผู้หนึ่ง
จากอาชีพเลี้ยงช้าง ขอโอกาสให้
นางงามหายผู้หนึ่ง
น้องโซดาเป็นสาวงามบนเวทีอีกสักครั้ง
นางงามถือลักพาตัว เอา นางงามหายหนึ่งคน
เพื่อความ เป็นสิริมงคลกับชีวิต
หมายเลข 3ไปใส่ล่ะ
ขอให้คณะกรรมการที่ขึ้นมา
หมายเลข 3ไปซ้าย เห็นแล้วพี่น้องขาเห็นนางงามของเฮาแล้ว เออฮะละฮื้อคืนฮื้อคืนอย่าให้มันเหยียบ ป้าสุรตีงามคัก มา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  เออพุ่นน่ะเร็วๆ คืนคืนตัวเนาะ เมื่อคืนยังไงปาดท่อ ได้ขึ้นไปเลย
เอาพิธีกรแล้วไม่มีขุนเตียนนางงาม
เขาสิประกาศรางวัลเลี้ยวขึ้นไปเลย
ไม่รู้อ่ะก็
ขึ้นไป
แต่อยากเป็นพิธีกร
นั่น พุ่นน่ะแรงเชียร์บักหลายหนึ่ง คืนคืนคืน
ค่ะ
ไปแน่ขึ้นไป
นางสาวกนกวรรณ
ขึ้นไป
จงจุงจังน้องบีบีค่ะ
ฝากน้องวายโยเป็นสาวงาม
ขึ้น
นางฟ้าสี
เพื่อคืนละเพื่อคืนเด้อถือเอาถือเอา
น้องกนกวรรณจงจุงจังน้องบีบีค่ะไปค่ะ
ถ้าขึ้นสุดท้ายมัวถ้าขึ้นสุดท้ายมัว เออ
นางสาวสิริปกรณ์โพสีน้องแดนนี่นะขอ
โอ้ยนางงามหายพี่น้องเอ้ย
ขอคำในชุดราตรีสีสองครับ
ไปพี่น้องค่ะสาวโจอาจสิขึ้นเวทีแล้วค่ะ
นี่จิกจิก
นะคะ
ท่านต่อไปค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมจ้า
นางสาว